นะครับ ที่เรามาตรงนี้ก็เป็นวัดเชตวัน เชตวันมหาวิหารที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้สร้าง มือเอาเงินมาปู 18 โกฏิ แล้วก็มาสร้างอีก 18 โกฏิ แล้วก็ฉลองอีก 18 โกฏิ พระพุทธเจ้าก็อยู่ที่วัดเชตวันนี้ 19 พรรษานะครับ แล้วก็พระองค์ก็ได้มาแสดงธรรมสถานที่เรามานั่งนี้นะครับ ดังนั้นก็ทุกท่านก็เตรียมหนังสือบท เรียกว่าเสวนานะครับ หรือว่าเป็นบทมงคล 38 ประการ แล้วก็เราก็จะได้ปฏิบัติ พระพุทธเจ้าก็อยู่ เราก็พยายามสำรวมนะครับโยม เราก็เล่นมา 70 ปีแล้ว อย่าไป สถานที่ตรงนี้พระเจ้าก็ประทับรอยไว้ เราก็พยายามสำรวมกายวาจา แล้วก็ทำสิ่งที่เราที่จะได้ครับ คือเราก็พลาดโอกาสมามากมายแล้วนะครับ ก็แค่เรามาสำรวม เรามาปฏิบัติให้เต็มที่ให้ได้สัก ปกติเนี่ยมัน เราก็ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย ทำไมพุทธเจ้าไม่ต้องใช้ไมค์ ไม่ต้องใช้ไมค์ ขนาดใช้ไมค์นี่ยังโยมยังฟังไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ใช้ไมค์โยม ไม่ได้ใช้ไมค์ เพราะคนที่ตั้งใจเนี่ยย่อมได้ยิน ถ้าคนไม่ตั้งใจยังไงก็ไม่ได้ยิน อันนั้นเรามาแล้วพระพุทธเจ้าก็พระองค์ก็ได้แสดงธรรมะในสถานที่ตรงนี้นะครับ จะได้ขอโอกาสท่านอาจารย์นะ ทุกท่านว่าตาม อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชา ธัมมสภา สถานที่แสดงธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ดวงตาเห็นธรรม ในชาตินี้ด้วยเทอญ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต Purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato
sāvakasaṅgho,
ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna Rājitā sabbasotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ
rakkhantu
sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu me. Imāhaṃ bhante bhagavā
Imāhaṃ bhante bhagavā
tumhākaṃ
tumhākaṃ
attabhāvaṃ
attabhāvaṃ
paricchajjāmi.
Paricchajjāmi.
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
จักตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตตภาวนา
เป็นเวลา 19 นาที
เวลา 19 นาที
ณ กาลบัดนี้เทอญ ครับ เข้าไปก็โอกาสครูบาอาจารย์ ศรัทธาญาติโยมได้ปฏิบัติ ฝึกหัดจิตที่เรามานั่งอยู่ที่หน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประทับนั่งที่แท่นวชิรอาสน์นี้ หรือว่าสถานที่ต่อหน้าของเรา พุทธองค์แสดงธรรมวันละสามรอบ ก็คือรอบบ่าย รอบค่ำ แล้วก็รอบกลางคืน รอบดึก รอบบ่ายก็อุบาสกอุบาสิกา รอบค่ำก็ภิกษุสงฆ์ครับ ตอนดึกก็เทวดา ฉะนั้นพุทธเจ้าแสดงธรรมประทับอยู่ที่วัดเชตวันนี้ถึง 19 ปี 19 พรรษา แล้วก็อยู่ที่วัดบุพารามอีก ที่นางวิสาขาสร้าง นั่นก็ 6 พรรษา ฉะนั้นสถานที่ตรงนี้ก็ถือว่ามีพระสาวก อุบาสกอุบาสิกาที่สำเร็จโสดาบัน สกิทาคา อนาคา หรือเป็นพระอรหันต์มากมาย ฉะนั้นเราก็พยายามตั้งใจปฏิบัติ ถึงแม้ว่าเวลามันจะน้อยนิด แต่ก็เราได้มีบุญวาสนา ก็มานั่งมาปฏิบัติ ก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นขอทุกท่านตั้งใจจนสมควรแก่เวลา ก็จะได้สัญญาณต่อไป